พระเอกดังเครียดหนี้สินรอบตัว 10 ล้าน ตั้งเป้าปลดหนี้ให้พ่อแม่ใน 2 ปี พ้อยท์ ชลวิทย์ ยอมรับว่าเครียดมีหนี้สินรอบตัวร่วม 10 ล้าน ตั้งเป้าทำงานเก็บเงินปลดหนี้ให้พ่อแม่ให้สำเร็จภายใน 2 ปี 30 มกราคม 66 นักแสดงหนุ่มพ้อยท์ ชลวิทย์ ออกมาเปิดใจยอมรับว่าตอนนี้มีหนี้สินรอบตัวกว่า 10 ล้าน โดยเริ่มก่อหนี้ตั้งแต่ช่วงวัยรุ่น จะซื้ออะไรก็ไม่รู้จักวางแผนการใช้ชีวิตให้ดี ไม่รอบคอบ รู้ตัวอีกทีก็เป็นหนี้สินเยอะแล้ว ตอนนี้โตขึ้นมีสติมากขึ้น ตั้งเป้าขยันทำงาน เปิดรับทุกโอกาสที่เข้ามาในวงการบันเทิง ตั้งใจจะทำงานเก็บเงินปลดหนี้รวมๆกว่า 10 ล้านบาท ให้สำเร็จภายใน 2 ปี